เขื่อนลำปาวว่าติ อิหยังเกาะ จินตหราร้อง <laughs> นัดผู้บ่าวให้ได้มาเจอ อิหยังเกาะ
ไปแบบ
อา
อยากนอน
เออ
ที่สองหรือที่สามมาน่ะอยากนอน
<laughs>
รับ
อยู่ไส อยู่โรง หม้องเฮ็ดงานน่ะ
เอออยู่แผนกอะนะ
โอ๊ย
นั่งรับหมดเลย
โอ๊ย <laughs> น่าเกลียด ไปหานั่งหลับอยู่หม้องเฮ็ดงานเขาสิไล่ออกเดะ <laughs>
ไม่ไร เอ้ยมาหนา
เออ ใจดีนะ เพราะว่าเขาหาคนบ่ได้เนาะ <laughs>
ออกมา
อือฮึ
ไข่รับปากตาย
เออ ก็ลำบากใจ
ตายได้หรอขอ นอนมาโดนมันยากแล้ว
ฮะ พู้นแหละ
เอาเนี่ย เอาน้ำมา นี่เนี่ยเกี่ยวนี่
โอ้ หม้องทางพู้นก็มีติ เนาะ หม้องทางพู้น มันก็ไต่จากลงนี้ไปแม่นบ่
แม่
แบบนี้
สองฟัง
อันนี้มันเป็นต้นเดะล่ะ บ่แม่นติ ทางพู้นมันเป็นทางล่างบ่แม่นติ ประตูปล่อย ประตูปล่อยน้ำเขื่อนลำปาวจ้า นอนแหม หนูสินอนก็นอนก่อนแหม นอนจักงีบบ่ พู้น